สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพี่น้องผมพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซ่องน้องเดือนพี่น้อง
คำๆนั่นนี่ก็มาลุ้นกันพี่น้องสิเป็น
น้อง
คอนเทนต์อิหยังเนาะมื้อนี้
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า
อืม
สามสิบแล้วก็วันที่หนึ่ง
อืม
เอฟ ซี บอกว่าให้คอเนิ่นๆไว้พี่น้องเพราะว่าจะได้หาซื้อลอตเตอรี่ทันเนาะ
จัดให้ตามคำขอพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า พี่น้องเมื่อนั้นพี่น้องเดือนคอไปแม่นพี่น้องแต่ว่าเขาคอเจาะโพเลขมันอั้นพี่น้องเอ้ยอุ้ยเสียดายพี่น้อง เมื่อนี้จัดให้ตามคำขอพี่น้องเอาแต่วัน
คือเก่าพี่น้องเด้
เอาแต่วันที่เก้าเมื่อนี้พี่น้อง
อืม
แล้วก็วันนี้เป็นวันพระ แม่น้องเดือนจัดให้พี่น้อง
จัดให้ตามคำขอเนาะ
ไปพี่น้อง ไปพี่น้อง
พอมีหลายคอมเมนต์เลยเนาะ
แมน
ไปลุ้นกันพี่น้อง แล้วก็จะเป็นต้นเก่าเนาะเพราะว่า
เปิดแฟลชเปิดแฟลช
เพิ่นสิให้อยู่ประมาณสามเถื่อเนาะตามที่
แม่นตามที่อันเฮาศึกษามาถามมาหลายคนนะพี่น้อง
อืม <laughs> ศึกษา
เพิ่นว่า ถ้าให้คิวนะให้อยู่สามเถื่อ เถื่อนี้เป็นเถื่อที่สองพี่น้องต้องคิวแน่นอนพี่น้อง
แม่น ไปลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้ตัวใดเนาะมื้อนี้
พี่น้อง
ขอให้ ผู้ใดที่ มักรุ่นมักหยังก็ขอให้เฮงๆเนาะ
งวดวันที่หนึ่งยังเลย
วันที่หนึ่ง เดือนนี้ วันที่หนึ่งตุลา
งวดวันที่หนึ่งตุลาพี่น้อง
อืม
วันที่หนึ่งตุลาเราจะรวยจ้า
หนึ่งตุลา หนึ่งตุลาอหยังวะตุลาตุลาคมบ่หรือตุลาอหยังก็บ่จักอะโอ้จะว่าตุลา
งวดวันที่หนึ่งจ้าวันนี้เราจะรวยจ้า
เออเอาขาอันนี้บัด
ลำลำเฮ้ยลำเบิง ลำเบิงลาดเล่า ทางใดที่ดีอันนั้นอันนี้เนาะ
นี่ อืมอืม
ที่สูงสูงเนี่ยเนาะ
อืม อ่ะพี่น้องเอ้ย
จัดไปพี่น้องตามคำขอ เอฟ ซี แม่น้องเดือนจัดให้จ้า เบิ่งพี่น้องต้องกราบก่อนเนาะ
แม่น
ขอเพิ่นพี่น้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาธุ แม่นนางไม้ต้นม่วงเนาะขาคอเหล็กเด็ดเหล็กคิวเด้อขา จะเกิดตั้งแต่พี่น้อง ยึดไป ขอเด้อถูกผู้ขามาคอกับคอให้แม่นก็ให้คิวเด้อขอให้ได้สามตัวตรงๆเด้อแม่นางไม้ แม่นางม่วงที่อยู่ในต้นอันนี้กันเนาะ คอในต้นม่วงพี่น้องก็คอน้ำแม่นางม่วงเนาะให้เคล็ดให้คิวเด้อสาธุ
แม่น ไป อ่ะไปรุ่นไปทำเลยพี่น้อง
ผู้ขาคอถาคอขูดเด้ออย่าหะอย่าบาอย่าโกรธอย่าเครียดเด้อสิ ขอให้ได้ตัวเด็ดตัวดีเด้อสาธุ
เอา
เอาขานี้เนาะ มันอยู่ขานี้เด้อ นางมันนาเลยนี่
โอ้ยเขาว่าวันนี้เขา
อย่างนี้
อืม
อย่างนี้ที่กันทำไม่พอ
บ่บ่บ่สายุทธ ใส่บอนแกนมันนี่นี่นี่
เอามันเก็บมันหน่อย
นี่ อืม
มันสิบ่มีแต่อัน อันนะบ่
หืมแกมาหานะบอลดุมจ้ะนะ อืม
โอ้บ่เป็นตาพี่น้องเอ้ยบ่
อืม
เปิดเลย ขอที่สูงๆหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะบางหลุมมัน บ่ค่อยเป็นหนาเนาะ
อืม
อันนี้บ่ค่อยเป็นหนา
กล่องก็แบบโฟกัสปานใดพี่น้องเอ้ย
จับหนาที่
จำหนาบ่ จำหนาเขาเอง
จำหนาก็นะ
กล่องก็บ่อยากโฟกัสพี่น้องมันเหลื่อมเหลื่อมแฟลช
นี่แหละพี่น้องเอ้ยมองเลขห้ามอยู่หมองดำๆนี่แหละ โอ้ยตัวเด็ดตัวดีเด้อ ผู้ขาก็มีขั้นหา มาคักแน่ จ้าธุ
อืม เบิ่งพี่น้อง มือสมัครเล่น
เมื่ออาชีพพี่น้องแต่ว่าคิวแน่นอน คิวบ่คิวเบิ่งคิวคนคอพี่น้อง จัดไปจ้า จัดไปจ้า
อ่ะอ่ะ
พี่น้อง
อืม
ทาเรียบร้อยพี่น้องพี่น้องสังเกตคนพี่น้อง
พอแล้ว คนลุกบ่ คนรุกขนพอง
คนลุก คนลุกว่าพี่น้อง
ซาน อ่ะ
จากมากันเนาะ
ไปถ่ารุ่นพี่น้องแป๊บนึงพี่น้อง
พี่น้อง ผ่านไปเกือบประมาณสองชั่วโมงพี่น้อง แม่น้องเดือนกับสิพา ทุกคนไปลุ้นดูนะจ๊ะ ว่าสิเป็นจังใดเนาะสิเห็นตัวใด พี่น้อง มาถึงแล้วพี่น้อง มีคันหาคักนี้ได้พี่น้อง ฮะ เหมือนตัวดำๆนี่บอตัวดี
เบิ่งเนี่ยปาก เจ้าเห็นตัวใด
ทุกคนเห็นบ่ทุกคน เห็นตัวใดบอกแม่น้องเดือนในเด้อ แม่น้องเดือนยังบ่เห็นพี่น้อง ปกติกล้องมันสิจับได้กว่าเฮาเลย
บ่
อืม เบิ่งแม่น้องเดือนหาเบิ่งคักๆก่อน
ข้อยว่าข้อยเห็นแหละ
ใช้ตัวใด
ข้อยเห็นหกแปดพี่น้องเอ้ย
ใช้เลขแปดอยู่ใช้ เห็นอยู่วางใด
หืม
เห็นวางใด
นี่ นี่โค้งมันนี่ นี่เลขแปด หกแปดค่ะ
แม่นบ่
อืม สำหรับข้อยเห็นดอกเจ้ากับ
พอน้องเดือนเห็นวางนี่พี่น้อง
อืมข้อยน่ะเห็นหกแปดพี่น้องเอ้ย
อย่าติ้งอย่าติ้งอย่าติ้งก็ แม่นบ่พี่น้องหกแปดติ เหมือน มึงแม่น้องเดือนเบิ่งก่อนบ่อยากเสือสายตาพี่น้อง
หกแปดกับสองหกพี่น้อง
ว่าดังหลาย
เห็นคักอลีสองหก
ใส่
เนี่ยไปใจแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่
นะ
สองหกเห็นคักเนาะ
ใส่ พี่น้องคันเสือพอน้องเดือนก็เอาเด้อพี่น้อง
หก หกแปดกับสองหกพี่น้องทั้งบนทั้งล่าง หกแปดสองหก
ใส่ สองหกจ้ะนะ บอก เอฟ ซี เห็นดู
เจ้าแกงกอกเลือดเลือดนี่ นี่ ประมาณนี้สองตัวนี้ตัวนี้เหลือหกตัวนี้ ใกล้กัน หกแปดกับสองหก
ไปเบิ่งกันเดี๋ยววะ
ข้อยเห็นนะเห็นในตานี่เจ้ายังบ่ทันเห็นจากโตติ
บ่ดังเลยเจ้าก็เลย คอยว่า ของดีต้องซีมบ่ดังบ่ได้
หกแปด กับสองหกพี่น้อง
แม่น้องเดือนขอหาก่อนเด้อพี่น้องอยากเข้า พอน้องเดือนเห็นแล้วแต่แม่น้องเดือนยังบ่เห็นพี่น้อง คือหลีกันแท้เนาะมื้อนี้เนาะ ให้โชคให้ลาภเนี่ยกูว่า โชคลาภมาโชคลาภมา สามตัวตรงๆจ้าขอตาแม่น้องเดือนเร็ว แม่น้องเดือนจ้องจนลูกกระตาสิรุดเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ดูไปเรื่อยๆพี่น้อง ยาวๆจ้าแม่น้องเดือนกำลังหาให้จ้า ต้องเห็นสิ วันนี้แม่น้องเดือนต้องเห็นจ้า มาหนึ่งตัวแล้วจ้า ลุ้นไปลุ้นไปว่าแม่น้องเดือนเห็นตัวไหน ลุ้นไปเรื่อยๆจ้า สามมาแล้วพี่น้องสามมาแล้วจ้า เห็นบ่จ้าสามจ้า สามจ้ะ สามมาแล้ว หกตามมาจ้า ตัวสุดท้ายขอเอาหน้าที่สุดท้ายนะจ๊ะ <coughs> สามหกมาแล้วจ้า ทำไมไม่ให้ตรงๆเนาะงวดนี้ ข้างบนเห็นห้าศูนย์จ้า เห็นห้าศูนย์จ้า ทุกคนเห็นคือแม่น้องเดือนอยู่บ่เนาะ สามหกนี่แต่งพี่น้องเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นเลขหกนะ แต่ว่าจะเอียงเอียงนิดนึง เห็นบ่พี่น้อง สามหกมาจ้า ข้างบนหาศูนย์พี่น้องแต่ว่าสิบ่สัตว์เนาะทุกคนอาจจะเบิ่งบ่ออกแต่แม่น้องเดือนเห็นแล้ว
เห็นต่างกันเนาะ
เห็นต่างกันพี่น้องเอ้ยโศกลาภต้อง
เห็นเพิ่นบอกต่างกันเนาะ
โศกลาภแบบว่าเพิ่นก็สิให้แบบว่าหายแบบว่าไผดวงดีก็สิเห็นเนาะแม่น้องเดือนก็บ่ฮู้ว่าดวงดีหรือบ่ดี แต่แม่น้องเดือนสิบ่ซื้อเด้อพี่น้องเพราะว่า เลขสีเลขสิเบี้ยนถ้าแม่น้องเดือนซื้อ แต่ว่าสิให้ เอฟ ซี จัดเลยจ้า
ส่วนตัวพอน้องเดือนเด้อพี่น้อง หกแปดแล้วก็ สองหกพี่น้อง
อ้าวพ่อน้องเดือนหกแปดสองหกจ้า แม่น้องเดือนสามหกกับห้าศูนย์จ้าโอ้โหงวดนี้เยอะจังเลย ขอสามตัวตรงๆแต่ให้มา แปดตัวตรงๆ
แต่
<laughs> จัดไปจ้าทุกคน อย่า
เห็นในตาภายตามันเนาะพี่น้องแล้วก็
ดู ดูแล้วอย่าข้ามโฆษณานะจ๊ะ
แม่นเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเดือนเลยเด้อพี่น้องลากันไปพร้อมคลิปนี้ภาพนี้เนาะ
แมนไผที่
ผู้ใดตาดีเห็นในกล้องก็ วัดดวงกันเอาเนาะ
แมนแต่ว่าคอมเมนต์บอกแม่น้องเดือนในเด้อพี่น้อง
แม่น
แม่น้องเดือนกับสีร่องๆมาอยู่พี่น้องเบาๆจ้า
สบายดีพี่น้อง
จัดไปนะจ้าทุกคนไปเลยพี่น้องไปที่คำมาเบิ่งดีลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อไปเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้ากับสบายดี